ทำไมถึงเพิ่งมา
อีอีฉัน อีฉัน
เองให้คนไปฉุดแก้วใช่ไหม
เปล่าเปล่าเปล่านะเจ้าค่ะอีฉันไม่ได้ทำเจ้าค่ะ
นางรุ้งมันบอกแล้วไงคะว่ามันไม่รู้ไม่เห็น
ใช่เจ้าค่ะคุณหญิง อีฉันไม่รู้ไม่เห็นจริงๆนะเจ้าค่ะ
จะไม่รู้ไม่เห็นได้อย่างไร ในเมื่อรุ้งเป็นคนบอกพี่เอง ว่าคุณหนูสั่งให้รุ้งไปหาผู้ชายอันธพาล
ซ้ำคุณหนูยิ้มยังบุกไปทำร้ายเองถึงบ้าน เรื่องที่เองปากโป้งมาบอกกล้า
เองบอกความจริงมานางรุ้ง
บอกมาเถอะรุ้ง คุณพ่อเป็นคนยุติธรรม รับรอง หนูยิ้มทำอะไรแกไม่ได้
บอกมานางรุ้ง ว่าหนูยิ้ม ให้คนไปฉุดแก้วใช่หรือไม่
จริงเจ้าค่ะ
นางรุ้ง นางคนสารเลว ไปสั่งคนมาฉุดนางแก้วอะไรกันฮะ นางรุ้ง ไปเจ้าค่ะ
หยุดหนูยิ้ม
อีฉันพูดความจริงแล้วมันเลวตรงไหนเจ้าคะก็เมื่อหลายวันก่อนคุณหนูสั่งให้อีฉันไปหาพวกผู้ชายอันธพาลมาให้คุณหนูจริงๆแล้วพออีฉันบอกพี่กล้าคุณหนูก็ตามมาตบอีฉันถึงบ้าน
นี่มันเรื่องจริงเหรอหนูยิ้ม
จริงค่ะ
นี่ลูกทำอะไรลงไป
แต่มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นจริงๆนี่คะ
จะไม่เกิดขึ้นได้อย่างไรครับ ในเมื่อพี่แก้วก็ถูกฉุดส่วนคุณเผาก็เป็นพยานได้
ก็ครั้งนี้ฉันไม่ได้ทำ
พ่อไม่เชื่อ ทำไมลูกพ่อถึงได้ร้ายกาจแบบนี้
ถ้าสิ่งนี้มันเรียกว่าร้ายกาจ เช่นนั้นเจ้าคุณพ่อก็รู้แล้วสิเจ้าคะ ว่าการที่ให้นางอิ่มมันลวงจวนมาให้เจ้าคุณพ่อปล้ำมันร้ายกาจแค่ไหน
หนูยิ้ม
คุณพี่
หนูไม่ได้ให้คนไปฉุดนางแก้วถ้าคุณพ่อไม่เชื่อก็ตามใจ สะใจแล้วใช่ไหมพวกคนดี
หนูยิ้มกลับมานี่ก่อน หนูยิ้ม ดีจะได้เห็นดีกัน พวกเองไปเอาหนูยิ้มออกมา
คุณพี่
เร็วๆสิไปตามมา
หลวงวิสุทธ์จะกี่ปีกี่ชาติท่านก็ยังเอาอารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่เหมือนเดิม
พวกแกเข้ามาทำไม
เออ ท่านให้คุณหนูไปหาเจ้าค่ะ
ไม่ไป
แต่ท่านเจ้าคุณบอกว่าให้เอาตัวคุณหนูไปให้ได้เร็วแม่ไปเจ้าค่ะ
ปล่อยเดี๋ยวนี้นะฉันบอกว่าฉันไม่ไป
ไปนะคะคุณหนู คุณหนู
ฉันบอกให้ไป
คุณหนู
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะฉันไม่ไปปล่อยเดี๋ยวนี้
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ